ผู้นำสหรัฐเนี่ยไปแถลงนอกบท แล้วกลายเป็นคำพูดที่ถูกนำไปตีความได้หลากหลายทางมาก หลายฝ่ายเขาก็เกรงว่าจะยิ่งทำให้สงครามในยูเครนมันย่ำแย่ลงไปอีกนะคะ คุณ Saolak Chak คำพูดที่ว่าเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ คือโจไบเดนนะคะประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเขาพูดว่าปูตินไม่อาจจะอยู่ในอำนาจได้ คือคำพูดนี้ก็ถูกนำไปตีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มันก็สามารถตีความได้ว่า หรือสหรัฐอเมริกามีแผนจะโค่นล้มปูติน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากและอาจทำให้สงครามในยูเครนนั้นเลวร้ายลงไปอีกค่ะ คุณผู้ชมคะคำพูดของไบเดนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นแรงผลักค่ะ ให้ปูตินตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่แย่ยิ่งกว่าเดิม แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมงานของรัฐบาลสหรัฐนั้นต้องรีบออกมาแก้ไขสถานการณ์นะคะก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะสายเกินแก้ค่ะ แต่เราไปดูกันค่ะว่าไบเดนนั้นเขาพูดอะไรไว้บ้างค่ะ
Ukraine will never be a victory for Russia, for free people refuse to live in a world of hopelessness and darkness. We will have a different future, a brighter future, rooted in democracy and principle, hope and light, of decency and dignity, of freedom and possibilities. For God's sake, this man cannot remain in power.
ในรายงานข่าวบอกว่าคำพูดนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ที่ทีมงานของทำเนียบขาวเขียนให้นะคะ นั่นแสดงว่าไบเดนตัดสินใจพูดคำเหล่านี้ออกมาเอง ซึ่งก่อนที่ไบเดนจะขึ้นเวทีกล่าวคำปราศัยประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เขาเพิ่งรับฟังการสรุปสถานการณ์ในเมืองลวีฟของยูเครน ที่ถูกกองกำลังของรัสเซียถล่มอย่างหนัก ซึ่งช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะไบเดนเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่ถูกโจมตีประมาณ 400 กิโลเมตรค่ะ ในตอนนั้นนะคะไบเดนเนี่ยกำลังเยี่ยมผู้อพยพชาวยูเครนที่หนีภัยการสู้รบมาอยู่ในประเทศโปแลนด์ค่ะ ซึ่งไบเดนนะคะก็ได้รับฟังเรื่องราวของผู้อพยพที่ภาวนาค่ะขอให้ผู้ชายชาวยูเครนไม่ว่าจะเป็นพ่อลูก หรือว่าสามีที่ยังอยู่ในยูเครนนั้น ยังมีชีวิตรอดและปลอดภัย นี่อาจจะเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้ไบเดนเนี่ยตัดสินใจกล่าวคำนี้ออกมา แต่แน่นอนค่ะว่าคำพูดในลักษณะนี้อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลงไปอีกนะคะ ประเด็นนี้ค่ะแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ จึงต้องออกมาแก้ต่างคำพูดของไบเดนแบบทันควันเลยค่ะ
I think the President, the White House, made the point last night that, quite simply, President Putin cannot be empowered to wage war or engage in aggression against Ukraine or anyone else. As you know, and as you've heard us say repeatedly, we do not have a strategy of regime change in Russia or anywhere else for that matter. In this case, as in any case, it's up to the people of the country in question. It's up to the Russian people.
แน่นอนค่ะฝั่งรัสเซียรับไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียออกมาโต้ว่าชะตากรรมของปูตินไม่ได้อยู่ในมือของประธานาธิบดีสหรัฐไม่ใช่เรื่องที่ไบเดนจะตัดสินใจได้และประธานาธิบดีของรัสเซียคือคนที่ชาวรัสเซียเลือกมา แต่คุณผู้ชมคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ไบเดนใช้ถ้อยคำรุนแรงเวลากล่าวถึงปูตินก่อนหน้านี้นะคะเขาก็เพิ่งจะเรียกปูตินว่าเป็นนักฆ่าค่ะ
And you're dealing every day with Vladimir Putin. I mean, look at what he's done to these people. What does it make you think? He's a butcher.
นอกจากนี้ค่ะไบเดนก็ยังเคยใช้คำแรงๆเอ่ยถึงปูตินในทางร้ายๆหลายครั้งนะคะอย่างเช่นคำว่าอันธพาลบ้างละเผด็จการนักฆ่าบ้างละอาชญากรสงครามนะคะแล้วก็คำว่านักฆ่าที่เพิ่งพูดไป สาเหตุที่คำพูดของไบเดนมีความหมายและอาจจะส่งผลในแง่ร้ายต่อสงครามในครั้งนี้นะคะก็เนื่องมาจากว่าหลายฝ่ายไม่ต้องการให้ปูตินนั้นมีข้ออ้างในการใช้ความรุนแรงหรือว่าโจมตียูเครนให้หนักยิ่งกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าคำพูดของไบเดนอาจจะกลายเป็นการเปิดช่องให้ปูตินนำเรื่องนี้เป็นข้ออ้างทำในสิ่งที่หลายฝ่ายไม่อยากเห็นนะคะเช่นการขยายพื้นที่สงครามออกนอกยูเครนเป็นต้นค่ะ ในขณะที่กองกำลังขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือเนโตนะคะประกาศเสริมกำลังในประเทศสมาชิกเพิ่มเติมค่ะจากเดิมมี4ประเทศนะคะคือเอสโตเนียแลตเวียลิทัวเนียและก็โปแลนด์ขยายเพิ่มลงมาอีก4ประเทศได้แก่สโลวาเกียฮังการีโรมาเนียและบัลแกเรียค่ะ เป้าหมายของนาโต้คือการรับประกันว่าสงครามจะไม่ขยายออกมานอกยูเครนแต่ถ้ารัสเซียล้ำเส้นเท่ากับว่าเนโต้นั้นจะกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับรัสเซียโดยตรงค่ะ คุณผู้ชมคะท่ามกลางสถานการณ์ที่อ่อนไหวเช่นนี้คำพูดถือว่ามีความสำคัญมากค่ะและยิ่งเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของผู้นำประเทศมหาอำนาจมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือน